สวัสดีครับ ผมกันต์เชียงใหม่นะครับ วันนี้มาดูเหรียญ ครูบาวัดปากกองนะครับครูบาพระครูสิรินะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ผิวไฟนะ แต่ว่าองค์นี้เก็บไม่ค่อยดีนะ ผิวไฟจะแบบเห็นนิดๆแล้วนะครับ ถ้าสวยๆเนี่ยจะแดงทั้งเหรียญเลยนะ เสมอกันนะครับ แบบนี้เก็บไม่ดีนะครับ แต่นี้มีแยกบล็อกนะ รุ่นเนี้ย นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า S ขีดนะครับ คือยันตัวนี้เหมือนตัว S ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีขีดตรงนี้เห็นไหม ที่มีสะท้อนขึ้นมาแดงๆเนี่ยนะ เป็นขีดนะครับเห็นไหม ขนานไปกับเส้นยันนะครับ ขีดเหมือนรอยเล็บจิกตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย เรียก S ขีดนะครับ นะมี S มันอาจจะมี3บล็อกนะผมจำไม่ได้นะแต่บล็อกนิยมสุดเนี่ยเลข1ตรงนี้จะแบนนะครับ หัวจะแบนจะไม่กลมแบบนี้นะ แบบนี้เล่นหากันแค่สวยๆ 3-4 พันนะครับ สวยๆก็ 3-4 พันบวกลบนะ ช่วงนี้พระเหนือลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ตัวตัดก็จะมีตรงนี้นะครับ เนี่ยเว้าเข้าไปกินเข้าไปนะครับนะ ถ้าเป็นบล็อกนิยมสวยๆก็จะน่าจะประมาณ10,000นะครับ เท่าตัวหนึ่งนะครับ นะแบบนี้ก็ลดหย่อนลงไปตามสภาพนะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้นะ เป็นเหรียญท้องถิ่นนะครับ ทางเชียงใหม่นะครับ ใครมีนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะที่ Line @Guncm นะ @Guncm นะครับ ขอบคุณครับ